มาดูปฏิกิริยาหลังจากมีการจับกุมเหล่าบรรดาบอสทั้ง 18 คน ของ ดิไอคอนกรุ๊ป แต่ก็แปลกใจนะบางคนเขาก็ให้เป็นโค้ช เห็นได้หมายไหม
อา
มีหนึ่ง
มี
แต่เมื่อวานนี้ที่คุณสจีเขาส่งข่าวมาเนี่ยเขาบอกก็ต้องทำความเข้าใจ
โค้ช แลบ ค่ะ
ในส่วนของมินพีชยาเนี่ยเขียนว่าเป็นโค้ชมินแต่ความจริงไม่ใช่นะในหมายเขียนว่าบอสมินเลยแ
โค้ชมินอะ เออ
ค่ะ
ต่จะมีคนหนึ่งที่เป็นโค้ชเป็นคุณผู้หญิงอยู่คนนี้อาจจะไม่ได้พูดชื่อ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยเพจดังก็มีการมาแฉเรียกว่าเขาก็ยัง กัดไม่ปล่อยได้ไหม
อืม
มันเรื่องใหญ่อ่ะมันต้องติดตามอ่ะ
เออ
อย่างเพจเนี้ยอีซอขยี้ข่าว
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องให้เครดิตเพราะว่าเขาก็ติดตามเขาเมื่อก่อนเครดิตเขาคืออะไรรู้ไหม เพจจริงคนตาม190,000ตอนนี้ไม่ 190,000แล้วนะ
อ้าว ทะลุไปแล้ว
โอ้200,000 กว่าจะ 300,000แล้วอะ
ใช่ ค่ะ
เขาขุดเรื่องราวของคุณกันต์ กันตถาวรมาบอกว่าก่อนหน้าที่จะมาถึงตรงเนี้ยเขาใช้คำนี้นะผมไม่ได้ใช้นะวีรกรรมเพียบ
อ้อ
การันตีพิธีกรอันดับหนึ่งบอสกัน ก็เป็นภาพไล่มาตั้งแต่ปี 56 มีกรณีที่ทำคลินิกเถื่อนจนถูกยิงที่เขาบอกผมเป็นแค่หุ้นส่วน
ฮะ
ปี 57 ตบหน้าผู้จัดการเป็นภาพเข้าไปรายงานตัวกับทางพนักงานสอบสวนบอกก็ตบจริงแล้วก็ดึงกุญแจเพราะปาดหน้ากันปี 59 โดนเบี้ยวค่าตัวบุกไปหาที่บริษัท
อืม
ทั้งที่เขากำลังจ่ายให้ปี 61 เป็นพรีเซนเตอร์สินค้ายี่ห้อหนึ่งพูดได้แหละอันนี้ก็เป็นคดีอยู่ Magic Skin
อา
ญาตินะคุณผู้ชมแต่มีพฤติกรรมคือล้อเลียนถากถางแขกไม่ให้เกียรติคนในรายการเนี่ยเขาก็เอาขึ้นมาพูดนี่คือที่อีซอขยี้ข่าวขุดมาแล้วก็เขียนประวัติให้
อ๋อ เออ โอ้ขุดมาแบบแต่ละปีแต่ละปีทำอะไรยังไงอย่างนี้เลยนะคือนอกจากบอสกันจะถูกขุดประวัติแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเพจดังอ่ะยังเปิดภาพชายแล้วก็ผู้หญิงคู่หนึ่งที่ถ่ายภาพด้วยกันแล้วก็ยังมีภาพคู่กับบอสกันระบุข้อความด้วยบอกว่าถึงคิวคุณแล้วจ้าแม้ว่าจะปิดเฟซอย่าคิดว่าจะรอดแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าชายในภาพเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เรียกได้ว่าเป็นแม่ข่ายเบอร์หนึ่งทำยอดได้มากกว่า 1,000 ล้านบาทอะค่ะ
เนี่ยบอสอีกคนที่ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาก็คือคนนี้นี่ใคร
มือขวา
บอสหมอเอก
หมอเอก
นี่ยัง
บอสเอก
หอยสเต็ตอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
ถูกแฉว่าแม้แต่ของกฐินก็ยังหลอกอีกด้วยคนก็งงอะไรของกฐินคืออะไร คือเอาซองกฐินเขาบอกซองกฐินคือเขาบอกว่าที่ซองกฐินน่ะ
อะไรอ่ะ
เขียนเอาไว้นี่ นายแพทย์ฐานานนท์เห็นไหมที่ทำไฮไลท์สีชมพูนี่นายแพทย์ฐานานนท์ซึ่งถ้าตัวเอง
อ่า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 
เป็นนักเทคนิคการแพทย์จริงๆเนี่ย
อ่า
นักเทคนิคการแพทย์เขาจะมีชื่อย่อของเขาแต่เขาจะไม่ใช้นพจุดนพจุดคิดได้อย่างเดียวก็คือ
นายแพทย์
นายแพทย์
นายแพทย์ก็คือหมอเขาก็เลยบอกว่าถ้าอยากเข้าหมอก็เรียนหมอให้เนี่ยข้างบนเขียนเนี่ย คือคุณอยากขนาดนี้ทำไมไม่สอบเข้าแพทย์ให้จบๆนี่
เออ
โอ้เดี๋ยวก่อนนะข้อความนี้เนี่ยยอมใจอีซ้อขยี้ข่าวนะ
เออ
แม้แต่ซองกฐินก็ไปเอามาดู
แต่ก็ต้องอ่านให้ความเป็นธรรมกับเขานะบางทีคนเราจะไปเป็นกรรมการจะไปเป็นประธานกฐินน่ะเวลาเขามาถามอ่ะ เขาไม่ถามด้วยซ้ำบางทีก็ไปใส่เลยอาจจะเป็นความเข้าใจผิดของคนเอาชื่อไปใส่สมมติอย่าง
อ๋อ
อ๋อ
เงี้ยผมอยากให้คุณเปรมสุดาเป็นด็อกเตอร์อย่างเงี้ยผมก็บอก
ก็เป็นไปได้
อ่ะ เดี๋ยวเป็นประธานกฐินให้หน่อยนะใส่ก็ด็อกเตอร์เปรมสุดาก็เป็นคนแจ้งชื่อไปคุณเปรมสุดาก็ไม่ได้เป็นคนบอกชื่อก็ได้ก็ให้ความเป็นธรรมเขาด้วย
ด็อกเตอร์อะไร เรียนไม่เรียนเลยนู่นต้องคุณนี่ด็อกเตอร์กฤษดาตัวจริงนะอย่างนั้นอ่ะใส่ได้
เออ
แต่ผม
ประธานเลย
ก็เป็นไปได้
ไม่นิยมเป็นประธานซองกฐิน
เป็นประธานอะไรประธาน
เป็นกรรมการจ่าย500เพจอื่นๆในแพลตฟอร์ม
แต่ว่าที่
X จะพูดอะไร
ไม่คือแบบว่าคือมันมีอันหนึ่งด้วยที่เมื่อวานเขาบุกไปแล้วเขาบอกว่า ไปเป็นคลินิกเสริมความงามของบอสไม่หมอละกันเป็นบอสเอก
หมอเอก
และทีเนี้ยพอเจ้าหน้าที่ตำรวจอะลงพื้นที่ไปใช่ไหมปรากฏว่าไอ้ที่เขาถ่ายในคลิปว่าเป็นคลินิกเสริมความงามมันไม่ใช่นะมันเป็นร้านนวดเป็นร้านนวดไทย
ใช่ที่เขาไปสองที่กันเมื่อวานนี้ที่
เอาไปสองที่
ในกองตรีธนกฤษนำไปเองเลย
แล้วหลายคนก็บอกว่าที่ตรงเนี้ยที่มาตรวจอะผมไปนอนให้เขาฉีดหน้ามาแล้ว
โอ้ก็แสดงว่ามันมีการทำหัตถการจริงนะ
มีการทำโบท็อกอะไรฉีดไปแล้ว
แล้วใครฉีดอ่ะ
หมอเอก
หมอท่านไหนหมอเอก
ที่บอกว่าตัวเองเป็นหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับก็คือหมอกระเป๋าแล้วทั้งนั้น
ค่ะ
ก็ในแพลตฟอร์ม X บอกมีการ คือพูดกันจนติดเทรนด์น่ะหลายคนก็บอกรู้สึกเหมือนโดนหลอกผิดหวังกับคนดังที่ทำไม พอๆกันกับแถวบ้านเรานี่ก็เหมือนกันนะคุยกันนะก็ยังบอกว่า เป็นดารามีความเป็นอยู่ดีสุขสบายเมื่อก่อนนอนที่นอน ตอนนี้กลายไปนอน
นอนพื้น
มีฟูกไหมเขามีฟูกไหมผมก็ไม่รู้ผมไม่เคยเข้า
ไม่มี
ไม่เคยเข้าไป
ไม่มีเหรอ
เขาบอกว่านอนพื้น
เหมือนกัน
ทำไมตอบได้เลยล่ะ
ธรรมดาไม่มี
ฮะ
<laughs> เห็นข้อมูลเขาแชร์กัน
เห็นข้อมูลใช่ไหม
นอนพื้นธรรมดาไม่มีเตียงไม่มีฟูกอะไร
แล้วไหนจะเรื่องของสุขขาห้องน้ำอะไรอีก เอ้ยนะตอนทำอะไรจะรับงานอะไรกันก็ต้องคิดกันให้ดีๆ
โอ้มันยิ่งกว่าซีรีส์แล้วคุณผู้ชม
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ